มีคำถามนะคะจากคุณแม่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการอัลตราซาวด์ทารกในครรภ์แล้วก็พบความผิดปกติค่ะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะพบว่านะคะมีความผิดปกติตรงที่พบถุงน้ำนะคะในสมองของเด็กค่ะ แล้วถามว่าตรงนี้จะหายเองได้ไหมและถ้าเกิดว่าไม่หายนะคะ จะทำอย่างไรดีวันนี้เดี๋ยวยังไงหมอมีคำตอบให้ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะในช่วงของการตั้งครรภ์ค่ะ เราจะมีการอัลตราซาวด์คัดกรองความพิการของทารกในครรภ์ที่อายุครรภ์ประมาณสัก 18-20 สัปดาห์นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะในกรณีที่เราเจอความผิดปกติที่ไม่ได้เป็นความอันตรายถึงชีวิตนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการเจอนะคะถุงน้ำในสมองเด็ก การเจอซีสต์เล็กๆในสมองเด็ก หรือแม้แต่การที่เจอภาวะกรวยไตโตนิดหน่อยเป็นต้นนะคะ ความผิดปกติเหล่านี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจำเป็นจะต้องได้รับการอัลตราซาวด์ติดตามนะคะ ในอายุครรภ์ที่มากขึ้น เพื่อที่จะดูว่าถุงน้ำหรือว่าความผิดปกติตัวเนี้ยมันหายไปหรือไม่นะคะ อาจจะเป็นมากขึ้นหรืออาจจะเป็นน้อยลงก็ได้ ซึ่งถามว่าจำเป็นจะต้องทำอะไรในตอนนี้ไหมก็คือยังไม่จำเป็นค่ะ โดยธรรมดาแล้วนะคะ ความผิดปกติเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ถามว่าคุณแม่จำเป็นจะต้องกังวลไหมส่วนตัวหมอคิดว่านะคะ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลมากจนเกินไปค่ะ เราควรที่จะรออัลตราซาวด์ติดตามอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ความผิดปกติแบบนี้ค่ะ มักจะไม่ได้ส่งผลนะคะ ต่อการดำรงชีพของเด็ก แล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความผิดปกติของเด็กในอนาคตนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าอัลตราซาวด์ติดตามอีกรอบนึงแล้วมีความผิดปกติมากขึ้นนะคะ หมอเชื่อว่าคุณหมอที่ดูแลก็จะให้คำแนะนำที่เหมาะสมนะคะ รวมทั้งการดูแลติดตามในช่วงหลังคลอดด้วยค่ะ หมอก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ที่อัลตราซาวด์พบว่ามีความผิดปกติของเด็กนะคะ โดยที่ความผิดปกตินั้นอาจจะไม่ได้เป็นความผิดปกติที่ร้ายแรงอะไรเลย ก็ขอให้สบายใจไว้ก่อน แล้วก็ขอให้การตรวจติดตามในครั้งต่อไปเด็กปกติดีค่ะ